วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher นินนะคะ แล้วก็เพจพาชมรถน้ำรถขุด by Teacher นินนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพา เพื่อนๆนะคะ มาดูคอนเสิร์ต มาดูเบิ้ล ยังไม่เคยเจอเบิ้ลตัวจริงเลยนะคะ เดี๋ยวอยากรู้เหมือนกันว่าเบิ้ลจะหล่อมาในทีวีหรือเปล่า แต่ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าเพราะเราหิวแล้วนะ คอนเสิร์ตอยู่ทางนู้น
ขอบคุณครับเอาละครับและช่วงนี้เป็นช่วงของโชคหล่นทับกับปุ้มปุ้ยขอเชิญตัวแทนนะครับจากปุ้มปุ้ยครับจับเลยครับ
ขออนุญาตล้วงเลย
ปุ้มปุ้ยเดี๋ยวไปรับหลังเวทีนะครับ
อันนี้เขาเข้าทางนี้ก่อน
ขอบคุณด้วยนะคะกับปุ้มปุ้ยปลาราพริกราดข้าวราดไข่ราดเมนูไหนก็อร่อย
เราสู้วัยรุ่นไม่ได้เลยอะ ต้องไม่ต้องใส่อันนี้มาใส่แต่อันนี้
ปลาพริกต้องปุ้มปุ้ยนะครับทุกคนครับให้อยู่ด้านหลังไปหน้าเวทีด่วนเลยคอนเสิร์ตจะต่อเนื่องแล้วเบียร์พร้อมพงษ์กับเบิ้ลปทุมราชใครอยู่ด้านหลังไปหน้าเวทีใครยังไม่เข้าโซน VIP ผมจะนับ1
โอ้ของกินเยอะมากเลยอุ้ย มีนั่นด้วย หางหูลูก
ถึง 5นะครับประตูจะปิดนะครับบัตร VIP นับ1
มีพิมพ์รีพายด้วย
ประกันชีวิตชัยโยแคร์เห็นค่ารักษา
มาถึงก็หมดแล้ว
เมื่อนอนโรงพยาบาลจากอุบัติเหตุครบสัญญาได้เงินก้อนคืนเบี้ยเริ่มต้น
40 บาท ซื้อไหมวันไหน
500 บาทต่อเดือน
โอ้นี่
ได้ที่ไทยชัยโยทุกสาขาเงื่อนไขเป็นตามที่บริษัทกำหนดและประกันชีวิตโดยบริษัท
ขาวเลย
FWD ประกันชีวิตจำกัดมหาชนผู้ซื้อควรทำความเข้าใจและอ่าน
อันนี้อะไร
และเงื่อนไขของการประกันชีวิตทุกครั้ง
อันนี้ก็องุ่นใช่ไหมคะ อ๋อไหนอะ อันนี้เหรอ ฟันจะแตกเลย <laughs> อันนี้จะแตก
ผงซักฟอกโปรมือโปรเรื่องการซักซักสะอาดคุ้มค่าคุ้มราคา มีพลังเอนไซม์เทคโนโลยีสลายคราบของฆ่าเชื้อไวรัสได้
หวานเจี๊ยบ
99.99% โปรคุณภาพคุ้มค่าราคาโดนใจ
สต็อปยัง ขายได้ โอ้ปิดยัง
เนื้อแบบนี้
เราจะเข้าถึงเบิ้ลไหมอะ
และตะซอยงาดำหอมงาดำเข้ม UCC วิตามินและแร่ธาตุ15 ชนิดแคลเซียมสูงน้ำตาลน้อยกว่า แลคตาซอยผสมงาดำเข้มโปรตีนจากพืช plant-based ประโยชน์ทุกคำแลคตาซอยงาดำอร่อยมาก
ไปค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปข้างใน
ศิลปินจะอยู่บนพอด้านะคะ
นะครับแต่ว่าเก้าอี้อย่าเลื่อนนะ
ค่ะ
อย่าเลื่อนเก้าอี้นะครับสำหรับใครที่นั่งเก้าอี้แต่ว่าใครอยากมาด้านหน้าได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อน และเดี๋ยวเจอกับศิลปินของเรานะครับ
ไปทางไหนล่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับรับประกันความแซ่บครั้งนี้โดย
เงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนได้เงินไวใน1 ชั่วโมง ร้อนตังก็ยังชัยโย
ไวไวรสหมูสับไวไวรสหมูสับต้มยำเข้มข้นจนต้องเบิ้ล
ครีมหมักผมโรแลนเนทูราหาง่ายเซเว่นอีเลฟเว่นก็มี
ผงซักฟอกโปรมือโปรเรื่องงานซักคุณภาพคุ้มค่าราคาโดนใจ
ฝั่งนี้ว่างไปได้
ปุ้มปุ้ยปลาราดพริก ราดข้าวราดไข่ ราดเมนูไหนก็อร่อยปลาราดพริกต้องปุ้มปุ้ย
กินมาม่ากันไหม
ชาเขียวอิชิตันชงจากใบชาคุณภาพสูงหอมอร่อยสดชื่น
แลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าโตมากับแลคตาซอย
มีขนมปูไทยด้วยอ่ะ
ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
ขนมทอดกรอบตาปูไทยอร่อยถึงใจเด็กไทยทุกคนรสใหม่รสหม่าล่า
ช่อง 8 กดเลข 27 นะครับ
โอ้โห
แล้วก็ขอบคุณสำหรับสถานที่ด้วยนะครับ นางนิรันรัตน์ฉันทกุลนะครับ
ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละหารทรายครูราชบำรุงวิทยานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับสถานที่นะครับ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับ อันนี้ย้ำตอนนี้คนเยอะมาก
จริงคุณ
ระวังเรื่องการพลัดหลงกันนะครับ ดูแลกันให้ดีๆ แล้วก็อันนี้ต้องประกาศเพราะวันนี้คนเยอะจริงๆ เราอยากให้คอนเสิร์ตของเราแสดงจนจบนะครับนะฮะบอกไว้ก่อนนะครับ
ใช่
บอกไว้ก่อนนะครับคอนเสิร์ตของเรามูลค่าการจัดงาน
ไปไม่ได้แล้ว
3 ล้านบาท
ถูก
ถ้าสมมติว่าจัดคอนเสิร์ตอยู่ แล้วมีการทะเลาะวิวาทกันทำให้คอนเสิร์ตของเราต้องหยุดกระทันหัน นั่นแสดงว่าเกิดความเสียหายกับงานคอนเสิร์ต
แม่แน่
ขออนุญาตนะครับ ในงานของเราจะมีกล้องอยู่ตามจุดต่างๆ ครบหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ใครก่อเหตุทะเลาะวิวาทสร้างความเดือดร้อน เราจะเก็บภาพไว้และขออนุญาตนะครับ ปรับเป็นเงินมูลค่า 3 ล้านบาท
ตรงนี้แหละ
จากคนกับหารกันไปที่นี่เนาะค่ะเนาะ
กี่คนหาร2คนก็หารไปเลย
แม่นแล้วนะคะ
นะครับอันนี้เตือนกันไว้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เป็นห่วงมีผู้สูงอายุมีเด็กไม่อยากจะให้เกิดลูกหลงกันไม่อยากให้มีเรื่องเศร้ากันอันนี้
แมน ถูกต้อง
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยละหารทรายบุญ
โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงไฟแรงก็ร่วงก็โรยฝนแล้วบ่ตกแล้วบ่โหยแล้วก็ถึงเวลาก็ฝ่าขอฝน คนและที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากมาโดนโอ้ฮะโอ้ละนอ ที่ยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรง เฮาและยังเฮายังน้องแล้วมาเฮ็ดบุญโฮมแล้วมาเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงแล้วก็กลับมายามก็ต่างเป็นไรโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ ออกจากเมืองที่บุญไว้สักครามาโอบกอดความฝันที่เรายังคงที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนมาแผ่นดินอีสาน one two three บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเอามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟแล้วคอยฝนมันตกหอดหัวฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งๆแล้วมาแต่งเป็นน้อยตกคอยคอยมาคอยเป็นเดียวโบุญบั้งไฟเดือนหกกลับมาหนามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแล้วมาทุกข์มันโศกกลับมาหนามาบุญเดือนหกกลับคืนมาหมุนกันสักครากลับมาหนาหมุนกันสักปีโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะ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 เอามาน้องมาเอามาน้องมาแล้วมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจะไปถึงบางกอกถึงที่สิเป็นคนบ้านนอกภาษาไทยบางกอกพี่ไปประจำไปน้ำกับพี่บ่ละน้องไปน้ำกับพี่บ่ละน้องบ่ให้สมองไอ้พาไปเที่ยวฮักเจ้าคนเดียวบ่มีไผก็ได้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 หัวใจให้อายละแม่นแน่นอนละละนาบุรีรัมย์นี่หาละนาละคนไทยนี่ดาพี่ขอสัญญาฮักจริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ มวนเสือมวนเสือครับผมเซิร์ฟซิ่งอีสานตลาดแตก หมอลำพันล้านวิวงานดีๆเมืองฟรีแบบนี้หายากพี่น้องครับ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันตั้งแต่6 โมงจนถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มเด้อ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครา ที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืม พักใจให้หายเหนื่อย ขึ้นมาแผ่นดินอีสานบุญบั้งไฟเดือนหก บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านหามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแล้วมาทุกข์มันโศกกลับบ้านหามาบุญเดือนหกกลับคืนมาเหมือนกันสักครากลับบ้านนาเหมือนกันสักปีโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะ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 